ดวงชะตาวันเกิดของชาวราศีมีน คุณพร้อมที่จะฝันถึงความฝันที่มีจินตนาการสุดล้ำของคุณหรือยัง ชาวราศีมีน นี่เป็นวันเกิดของคุณ และถ้าจะมีราศีไหนที่เก็บความมหัศจรรย์ไว้ในจิตวิญญาณของตัวเองแล้วล่ะก็นั่นก็คือคุณแหละชาวราศีมีน แน่นอนว่าเมื่อถึงวันเกิดของคุณก็จะมีเวทมนต์ประเภทนี้ออกมารายรำในอากาศอย่างแน่นอน และคุณก็รู้วิธีเสกมันออกมาซะด้วย นั่นเป็นเพราะว่าคุณเป็นราศีที่ขึ้นชื่อว่าสามารถเชื่อมโยงกับทุกสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น ลิ้มรส สัมผัส รู้สึกหรือได้กลิ่น แต่ใจของเรารับรู้ได้ว่ามันมีอยู่จริงสิ่งนี้เรียกว่าศรัทธา และคุณก็ได้รับสิ่งเหล่านี้มาอย่างเต็มที่ จินตนาการเป็นหนึ่งในจุดแข็งของคุณ คุณมีความสามารถทางด้านความสร้างสวรรค์ และคุณก็เป็นหนึ่งในราศีที่มีอย่างอยากรู้มากที่สุดราศีหนึ่งในจากราศีในความเป็นจริง คุณเป็นที่รู้จักในฐานะของคนที่มีพลังทางวิญญาณนี่เป็นเพราะว่าคุณมีความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์สูง เป็นความสามารถในการรับรู้ถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ของคนอื่น คุณมีเมตตาสูง และอย่าลืมที่จะใช้เวลาในวันพิเศษของคุณด้วยล่ะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในการตั้งสมาธิเงียบๆอยู่กับเป้าหมายของปีที่กำลังจะมาถึงจะทำให้คุณประหลาดใจกับอวัยวะ รับสัมผัสของคุณ บางครั้งคุณยังเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณลืมที่จะวางขอบเขตทางด้านสุขภาพไว้ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้มีบางคนหาผลประโยชน์จากความใจดีของคุณโดยสำคัญผิดว่ามันคือความอ่อนแอ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณกลับมาควบคุมสถานการณ์ได้ คุณก็จะกลายเป็นตัวอย่างของคนที่มีความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขที่คนส่วนมากยึดถือ ถ้าหากคนที่คุณรักลืมวันเกิดของคุณ คุณก็จะให้อภัยเขาได้ทันทีหลังจากนั้น คนที่คุณรักก็จะได้รับอะไรที่มากเกินกว่าที่เขาจะรับมือไว้ คุณเข้าใจดี บุคลิกภาพของชาวราศีมีน ราศีมีนเป็นราศีที่12ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมีนก็คือปลาชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีหน้าที่ในการสื่อสารกับอารมณ์ ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาด ชาวราศีมีนมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเองในยามที่พวกเขาพยายามที่จะช่วยแค่ความขัดแย้งทางอารมณ์ของคนอื่น ชาวราศีมีนมีความเป็นมิตรมา ดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คน ที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมา ชาวราศีมีนยังมักเป็นผู้เสียสละ พวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน